ฮัลโหลสวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับผู้บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมพี่น้องเด้อ มือนี่มากดเงินอุ๊ยมากดเงินบาซาน พอดีคุณแม่นะครับผม ทำ YouTube มากี่เดือนแล้วตุ้ย
โอ้หลายเดือน
ใช่ไหม
หลายเดือน
คุณแม่ทำ YouTube มาหลายเดือนแล้วพี่น้องบัดที่นี่กะ ทำ YouTube มีรายได้เนาะ ทำ YouTube มีรายได้ทีนี้ก็เงินเข้าธนาคาร บัดที่นี่กะคุณแม่ก็ขยันลงคลิปตลอดนะมอง บัดนี้ คุณแม่น่ะสามารถสั่งรายได้น่ะได้โดนแล้ว สามารถเฮ็ดเงินได้โดนแล้วแต่ว่าบ้านถอนจักเทือก็สิมาถอนเงินให้คุณแม่พี่น้อง นะครับผมก็ถือว่า เห็นบ่พี่น้อง ข่อยปูทางให้ฮอดแม่ข่อยคุณกุหลาบทิพย์อันคุณทาปนีอ่ะ มีฮอดเงินรายเดือน YouTube พุ่นเด้ เห็นบ่พนักงานออฟฟิศก็มีเงิน YouTube ทุกคนนี่ตุ้ยนี่ไงเห็นบ่นี่ปูทางให้ทุกท่านแล้ว ก็ทำเอาพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวสิ กดแล้วก็ไปให้เราล่ะพี่น้องข่อยบ่หักเปอร์เซ็นต์ดอกพี่ว่าพี่แรมบ่หักเปอร์เซ็นต์ดอกบ่ได้ใจร้ายปานนั้นดอกพี่น้อง ไม่ได้ใจร้ายทุกบาททุกสตางค์ที่คุณแม่ได้ก็คือเอาไปเลยนะครับผมแต่แค่มากดให้ทำไมถึงมากดเองเพราะว่าตอนนั้นน่ะคุณแม่น่ะอยู่เมืองนอกตอนทำ YouTube น่ะมาที่นี่พ่อ เราก็โอนเขาไทยไง YouTube โอนเขาไทยไง บ่เงินก้อนแรกนะพี่น้องแต่ว่าก็มันฝากอยู่นี่ละโดดแล้วไง
โอ้ไอ้มันเข้ารายเดือนแล้วบ่
หลายเดือนแล้วบอแต่ว่าก็ ร้อยถอนแน่
<laughs>
แล้วแต่แล้วมีแต่อันถอนแม่เล่าอะละใส่เหนียเล่าอะละ ตู้นี้ไม่ใช่บริการบ่ ตู้นี้ได้ละห้อง ตู้นี้อะไร เออพี่น้องป้องปัง นี่ห้างใดล่ะ ตุ้ย
หือ
นี่ห้างใดห้างนี้บ่
เอาทางนี้ครับ
ตายแล้วไม่เคยโกรธ แต่บ้าตายรายวัน ไปเลย ได้แล้วพี่น้อง เฮ็ดจังได จังสิเฮ็ดให้ครอบครัวเขามีรายได้จังสิมีเฮ็ดให้เพิ่นบ่ต้องมายากเฮา
มื้อวานก็ได้โทรศัพท์มื้อนี้ได้เงินตัวนี้ <laughs> คือหมานแท้วะ
คือหมานแท้เนาะ อีหลี นี่พี่น้อง นะครับผมก็ บ่ถอนให้เบิดดอกเอาให้ฉันนี่พ่อเนาะ
ส่ำนี้ล่ะ <laughs> คลิปพ่ออั่นคลิปอันนั้นนะคลิปอันเอาเงิน
แล้วใส่เบิดเนาะ
YouTube ให้นัตตี้แต่กี้นะอันอิหยังอะเอาไว้ใต้หมอนนะ
คลิปผู้ใด
คลิปเจ้านะ
โอ้เงิน YouTube ตอนแรกนะ
แม่นอันเอาไว้ใต้หมอน
<laughs> โอเคพี่น้องนี่แหละก็ เป็นเงินที่คุณแม่ ทำ YouTube เพราะว่านี่บังคับแม่เฮ็ด YouTube เพราะว่าเฮ็ดทำแม่แม่เอ้ยมันจะสิมีรายได้มันจะสิได้เงิน ยามนั่นก็นี่ก็เป็นพ่อได้เข่าเนี่ยหัดเป็นยูทูบเบอร์ เป็นอะไรล่ะคู่มือเหนียว
เรียน
ถ่ายมันมือละ3คลิป
เรียนใส่กล้องอย่างเดียวซุ
เออ ถอดไม่ออกก่อน ปลอดภัยบ่ปลอดภัย พี่น้องลงไป ดีใจที่ เงินมันมากลางอากาศแต่ว่าคุณขยันไหมเท่านั้นแหละ คุณสิขยันบอ
เฮ็ดเอาโลด
อีหลี
บ่เฮ็ดก็บ่ได้ <laughs>
ไม่อยากอะไรอีหลี ถ้าผู้ใด เขาเฮ็ดเอาพี่น้อง ปูทางให้เบิดสุคนล่ะผู้ใดมาอยู่ในนั้นบ่ได้แพงวีซ่าดอกแพงหยังตายไปก็บ่ได้หยัง พนักงานทีมงานลูกน้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดกับสนับสนุนผลักดันเบิดเด้ แม่เจ้าของนี่ข่อยโทรไปคุ้มเราเฮ็ดประมาณ3เทื่อนี่แหละพี่น้อง เราก็เฮ็ดอยู่เมืองนอกแน่แล้วก็ถ่ายอยู่เมืองนอกแน่
แต่กี้เลาเว้าให้ฟังว่าเลาย้านกล้อง <laughs>
แล้วก็ ย่านกล้องสุดฤทธิ์แม่พยาบาลฟินแลนด์น่ะย่านกล้องแล้วก็ไม่ให้ถ่ายเลย บ่ให้เขาถ่ายสุดฤทธิ์คุณแม่น่ะไม่ออกกล้องกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สมัยก่อนนะถ้าแอบถ่ายนานๆจะด่าเลย นั่งว่ากล้องเลยให้มาถ่ายฉันนั่งว่าคู่มือนี่เป็นยังไงล่ะมันเป็นเงินเป็นค่ามันเปลี่ยนรายได้ฮะเห็นบ่ ย้อนไปเบิ่งบ่คุณแม่เอ้ยเจ้าอ่ะ ตะกี้ลูกพายูทูบบอกเด้บ่เฮ็ดเด้เพราะว่า อายแล้วก็จะมาถ่ายหยังมีประโยชน์แล้วนะ เอ้ยสวนนี่ โอเคแล้วเราเดินทางก่อนมาซื้อ ของซื้อหยังนำล่ะพี่น้องซื้อส่งไปฝากแพ้วพ้าวพร้อมได้มือนี่ก็ได้ เป็น10ตัวพุ่นน่ะส่งใส่นอนหนาวๆนี่แล้วยามหนาวมันสิใส่มันยังอุ่นซื้อไปฝากเมียมันสวยแล้วก็ซื้อไปฝากแฟน พะยางห่างพี่น้อง มันหนาวหนาวแล้วอยู่นี่หนาวได้พี่น้องมันไม่ได้หนาวก็ยังอยู่บ้านอุดรธานีอันนั้นอยู่นี่หนาวเกินต้านอีหลี
จักหน่อยก็ลดลงอีก มื้อวานนี้16 17องศา
อุ้ย อันนี้แค่เนาะปกติ
แต่กี้
มกรานี่จะหนาวกว่านี้เนาะ
หนาวบักคัก
มกรายิ่งจะหนาวกว่านี้พี่น้องนะครับ อันนี้มันหนาวแบบธรรมดาซื่อบ่ได้ว่าทำทาใส่เสื้อกันหนาวดิหนาวจริงๆแล้วเสื้อขนนี่มันอุ่นจริงนะมันก็อุ่นแบบอุ่นนะพี่น้อง นะครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะ
แกล้งเลาอีกบ่เนี่ย
มา โอ้ย มาเอาทั้งเงิน YouTube มาทั้งสื่อทั้งส่งให้เมีย ข่อยนี่โอ้ยคือดีแท้ หาคนยังข่อยจะหาหกคนในเป็นหยังว่าเป็นผัวน่ะมีบ่บูอีหยังเจ้าของบ่ได้เว้ยบักหามึงนี่เป็นหยังเจ้าของเนาะ เอากะอีหลีแล้ว ดูแลเบิดล่ะพี่น้องเอ้ยข่อยนั่นทั้งพ่อทั้งเมีย ทั้งลูกคนละพ่อลูกคนละแม่ทั้งป้าทั้งย่า เบิดครอบครัวน่ะโทรศัพท์ฉันซื้อเบิดคนเลยเด้
เบิดเลยนะ
ป้าฉันก็ซื้อให้ย่าฉันซื้อให้พ่อฉันก็ซื้อให้แม่ฉันก็ซื้อให้น้องฉันซื้อเบิดทุกคนเลยเป็น10กว่าเครื่อง ตุ้ย ดูไว้นะตุ้ยวันหนึ่งตุ้ยต้องทำไม่ได้แต่ว่าตุ้ยก็ญาติไม่ค่อยเยอะหรอกเนาะมีแค่พ่อแม่กับน้องใช่ไหม
ได้
แต่ว่าเอาก็ทำเท่าที่เราไหวเราไหวเราทำไปโลดพี่น้อง พอเฮ็ดเราค่อยบ่ขึ้นเฮ็ดเราคืออย่าไปขึ้นหยังเฮ็ดเราก็เฮ็ดเลยรู้สึกดี
เฮ็ดแล้วก็แล้ว
เอาคิดจริงๆเว้าเรื่องเนาะโทรศัพท์ บ๊อบบี้น้ำตาล น้ำอ้อย พ่อใหญ่บุญรอดพ่อฉันป้าปู่ฉันก็ซื้อให้แม่ฉันก็ซื้อให้น้องฝรั่งฉันก็ซื้อให้
สูคน โอนเงินไปให้ซื้อพร้อม
โอนเงินไปซื้ออยู่เมืองนอกพร้อมพุ่นแหล้วอยู่ประเทศนั้นยังดีเด้เมืองไทยโอนเงินไปฟินแลนด์น้องโซเฟียฝรั่งอ่ะข่อยโอนไปให้ใส่เลยเออซื้อใช้นะลูกเอาไว้ใช้นั่นสิเด้อข่อย บ่ได้คืนหยังหลายเด้อข่อยพี่น้อง เออ ให้อีก ยายทวดก็ซื้อให้ข่อยแล้วนะ เอาก่อนคือเป็นคนเห็นน้ำคนคักแท้พี่น้องดีบ่ แล้วคือบ่ได้อีก
แม่ต้อยบ่
แม่ต้อยอีก ปื๊ด คักอีหลี สุดยอดอีหลีพี่น้อง เฮ็ดไปโลดอย่าจมบ่จมเด้อนี่อันนี้บ่ได้จมได้เฮ็ดเว้าเพราะว่าเราภาคภูมิใจที่เราทำได้ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็แล้วแต่เฮาแก่ตัวเจ้าเฮาแต่เฮาอยู่ใจเฮา อะไรก็ไม่อย่างแท้เท่าใจเรา ในโลกนี้นะพี่น้อง ใช่ไหมตุ้ยนุ้ย
แม่นครับ
อะไรก็ไม่อย่างแท้เท่าใจเรา จำไว้ ทุกท่านทุกคน เดี๋ยวครับแล้วก่อนพี่น้องป้องไปสุขูสุขคน แพ้วๆคือบ่ได้มานำที่เพิ่นอาบน้ำเอาเลี้ยงลูกอยู่เจ้าหน้าก็จะเตรียมทำงานทำหยังซ้อมงานซ้อมหยังกลับไปนี่ก็จะไปทำงานถ่ายโฆษณา ทำงานซุมื้อเด้อขอบอกบ่มีมื้อใดหยุดเด้
งานเต็มมืออยู่
ไม่มีวันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์ นี่เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวขับรถกันเข้าหนึ่งเด้อ เตารีด เตารีดเตาเริดเตาราด
ตัวเลาว่าถ่ายคลิป อั่น ซื้อเตารีดมาให้
ฮะ
บอกเลาว่าถ่ายคลิปซื้อเตา เอาเตารีดมาให้ซื่อซื่อ
โอ้ เอานั่นกับสิหูอยู่ตัว
ฮะ
ซื้อเตารีดได้ซื้อ นั่นพี่น้อง มีนี่อย่าง
เหม็นขยะวุ่นวาย
ที่บอกเขาเหลือกอยู่หมองนี่มันตัวกระโปรง อุ้ยไผ่นั่น
ผู้ใด
ผู้ใดเอา
จารย์ตุ้ยบ่
บิว
จารย์บิว
เอามีคนมานี่ แม่เนี่ย เตารีด ไม่ถูกหรอ
หึ ไม่ถูอยู่ในรถ
ตู้เย็นมันมีคนใส่บิ๊ก ต้องยกตู้เย็นมานี่ว้า
ถ่ายคลิปไว้นะ เดี๋ยวห้องแห้ง ฮะ
อีโตส
เตารีดแล้วก็
ข้อหาอนาจาร ช่องนี้โดนปิด
ขา
คุณท้าคนนี้ทำ
แล้วก็เงิน YouTube
โอ้
ให้คุณยายสิคะ
มัน
แม่สัมภาษณ์
ยายนอนอยู่อ่ะ
ยายลุกขึ้นมา
ยาย
อันนี้ครึ่งเดือนนะเนี่ย
เอาแม่ไม่เอาแม่ให้ยายให้เหรอใช่ไหม
เอายายไม่เอา
ยายไม่เอา
นอน
ยายไม่เอาแม่
ยายไม่เอาเหรอ
เงิน YouTube เนี่ย
เดือนครึ่งเดือนนี่นี่
เงิน YouTube
สาธุ
ให้พ่อนแม่สัพพีติโยเมีย
ให้พ่อนแม่ สาธุ ดีเนี่ย
ไปไทยเอาเรื่องมันเบิดแล้วถอยมาเบิดแล้วผมมีเงินแล้วนั่นน่ะว่างแล้วบัญชีอะ
มีแห้งด้วย จะไม่โดนไม่อันโดช่องจะโดนปิดนะจ๊ะ
โทษฐานเอาอะไรไม่รู้มาให้คนดู
ช่องจะโดน
สภาพ โอเคพี่น้องไปเพิ่งแต่งตัวน้ำเตารีดซื้อใหม่แล้วแล้วก็เรียวรถ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวเอาส่งไปให้ภาพกันข้างหนึ่ง
ฮะ
เขาสื่อส่งมาให้อยู่
โอ้เจ้าไว้ไส
อยู่ซึ่งบ้าน ตัดก่อน